สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ เทศบาลหาดใหญ่นะครับ เป็นห้องประชุม เทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ ซึ่งตอนนี้เราทำระบบเสียงระบบภาพในห้องประชุมสภานะครับ ก็จะมีชุดประชุมนะครับเรียงรายอยู่ตามโต๊ะต่างๆนะครับ พร้อมกับลำโพงด้านข้างนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็โปรเจคเตอร์ติดใหม่อยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งระบบนี้เป็นระบบอนาล็อกนะครับ แต่ว่าตัว Control System เราก็จะใช้ระบบดิจิตอลเป็นตัวควบคุมนะครับ ซึ่งตอนนี้ช่างเรากำลังทำติดตั้งทำการโปรแกรมเครื่องอยู่นะครับ สำหรับผู้ใช้งานจะได้ง่ายและมีเครื่อง กด ซีนไฟอยู่นะครับ แล้วก็จะมีมิกเซอร์ แล้วก็มี processor นะครับ อยู่ในตู้ rack วางระเบียบเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการโปรแกรมระบบอยู่นะครับ ก็ตรงนี้คือภายในอาคารห้องประชุม สภาผู้แทนราษฎรสภาของหาดใหญ่นะครับ งั้นผมขอจบรายงานแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ